ครับหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อที่ต่อเนื่องจากวิดีโอก่อนหน้านี้ก็คือเป็นใบกำกับภาษีนะฮะ ใบกำกับภาษีจะมีที่มาจากทางเดียวเท่านั้น ก็คือใบส่งของนี่เองนะครับ เราจะต้องมีการบันทึกใบส่งของก่อนนะครับแล้วถึงจะมาออกใบกำกับภาษีในระบบเราจะไม่สามารถออกใบกำกับภาษีเดี่ยวๆได้เลยนะฮะมันเป็นไปไม่ได้ที่มีใบกำกับภาษีแต่ไม่มีการส่งของนะครับเพราะฉะนั้น ใบกำกับภาษีจะต้องเกิดขึ้นหลังจากการส่งของเท่านั้นนะครับ โอเคนะฮะคราวนี้เรามาดูวิธีการเพิ่มข้อมูลของใบกำกับภาษีก่อนแล้วกันนะครับ ใบกำกับภาษีตัวนี้นะฮะ จะมีความเป็นไปได้อยู่สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือดึงจากใบส่งของที่ ยังไม่ที่ตั้งลูกหนี้ไปแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ดึงมาออกใบกำกับนะครับนี่คือเคสที่หนึ่งเคสที่สองก็คือใบส่งของที่ยังไม่ได้ตั้งลูกหนี้การตั้งลูกหนี้จะเกิดขึ้นที่ใบกำกับนะครับจะมีอยู่สองความเป็นไปได้ด้วยกันนะฮะโอเคเรามาดูนี้ก่อนนะฮะ เราเลือกลูกค้าขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการเลือกตัวสินค้านะฮะ โอเค ระบบก็จะทำการดึงใบกำกับภาษีนะครับรายการนี้ขึ้นมาให้ โอเคแต่ถ้าเกิดเราติ๊กว่ามีการตั้งลูกหนี้ นี่นะครับกดค้นหาปุ๊บ อ่า ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งเห็นเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับคนละเลขที่กันเนาะ มันต่างกันยังไงต่างกันอย่างนี้ครับถ้าเราไม่ได้ทำการติ๊กตรงตั้งลูกหนี้นั่นหมายถึงว่าเราจะดึงแต่เฉพาะใบส่งของที่มีการตั้งลูกหนี้มา เพื่อมาออกใบกำกับ นะครับ อ่ะก็เลือกรายการตัวนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ทำการติ๊กเลือกรายการปุ๊บ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองมาดูการลงบัญชีซิจะลงยังไง ตัวนี้นะครับก็จะลงบัญชีจะลงแต่เฉพาะยอดภาษีนะฮะก็คือทำการ เดบิต ภาษีขายรอเรียกเก็บนะครับแล้วก็เครดิตนะฮะเครดิตเป็น ภาษีขายนะครับอันนี้คือในเคสที่หนึ่งโอเคในเคสนี้ผมก็ทำการบันทึกรายการไปก่อน อ่าฮะพอทันทีที่มีการบันทึกรายการปุ๊บนะครับระบบก็ทำการกลับรายการตัวนี้พร้อมกับลงภาษีขายให้นะครับนี่คือเคสที่หนึ่งคราวนี้เรามาดูในเคสที่สองบ้างนะครับ ในเคสที่สองเราจะดึงเอกสารมาจากใบส่งของนะครับที่ไม่ได้ทำการตั้งลูกหนี้ที่ใบส่งของเนี่ยแต่เราจะทำการตั้งลูกหนี้ที่ใบกำกับภาษีใบนี้นะครับ ก็ทำการติ๊กตั้งลูกหนี้ก่อนนะครับติ๊กเลือกตรงนี้นะฮะระบบก็จะดึงแต่เฉพาะใบเอกสารใบส่งของที่มีการตั้งลูกเอ่อที่ไม่ได้ติ๊กตั้งลูกหนี้นะครับ มาทำการตั้งลูกหนี้ที่ใบกำกับภาษีตัวนี้ อ่าเรามากด preview ดูการลงบัญชีดูนะฮะ ทันทีที่มีการ preview ลงบัญชีนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกบัญชีให้เราเห็นว่าตรงนี้นะมี เดบิต อะไรเอ่ยเดบิตลูกหนี้การค้านะครับ เครดิตภาษีขาย นะครับ แล้วก็ เครดิตรายได้จากการขายนะ เพราะฉะนั้นกระบวนการการลงบัญชีจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับ ตัวเอกสารตัว ดี โอ นะครับ เลขที่เท่าไหร่เอ่ย เลขที่สอง เลขที่นี้นะฮะ ไม่ได้มีการลงบัญชีนะครับ การลงบัญชีก็จะมาเกิดขึ้นที่ตรงนี้เท่านั้นนะฮะ เราก็ทำการกดบันทึกรายการเข้าไปปุ๊บนะครับ ข้อมูลก็จะถูกลงบันทึกใบกำกับภาษีรายการตามนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค นี่นะครับ เราสามารถพิมพ์นะครับ พิมพ์เป็นเอกสารใบกำกับภาษีได้ตามนี้นะฮะ ก็จะเป็นหัวเป็นแบบฟอร์มใบกำกับภาษีนะครับ แล้วก็ มีรายละเอียดต่างๆที่ล้อมาจากตัวใบส่งของนะครับ อ่าฮะ โอเค พอหลังจากที่บันทึกใบกำกับภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองย้อนกลับมา ตรงหน้าแรกนะฮะ ดูว่ามีผลกระทบกับอะไรบ้าง อ่า ผมย้อนกลับมาที่การเงินรับตัวนี้นะครับ จะพบว่าใบกำกับภาษีตัวนี้นะฮะ โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ สองใบนะฮะ มีรายการอะไรบ้าง ก็คือมีสองรายการนี้เป็นต้นนะครับ โอเค หลังจากนั้นสิ่งที่มีผลต่อเนื่องก็คือ รายงานภาษีขายนะครับ เราก็จะพบว่าลองปริ้นดูนะฮะ รายงานภาษีขายมันจะต้องเกิดขึ้นนะครับ จากตอนที่เราออกเอกสารตัวใบใบกำกับภาษีขึ้นมานะครับ ตามนี้นะครับ จะพบว่ามีตรงนี้นะ เป็น ไอ เอ็น วี นะครับ เอกสารจะเป็น ไอ เอ็น วี แล้วก็ตามด้วย running นะครับ สองตัวนี้เกิดขึ้นมาตรงรายงานภาษีขายนะครับ อ่า โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอกสารใบกำกับภาษีนะครับ เราดึงเอกสารใบกำกับภาษี สิ่งที่เกิดขึ้นกับใบส่งของคืออะไรนะครับ ลองย้อนมาดูใบส่งของตัวนี้นิดหนึ่ง สถานะใบส่งของสองใบนี้จะเป็น finish ก็คือจบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอ่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นใน part นี้ก็จะเป็นหัวข้อรายละเอียดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับใบกำกับภาษีต่างๆครับ